เราอยู่ที่วิสาหกิจชุมชนบ้านไหนหนังนะครับอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กับ ประธานกลุ่มนะครับ
รอง
รองประธานนะครับ รองประธานวิสาหกิจชุมชนนะครับ แล้วก็ขณะนี้นะครับที่อยู่ด้านหน้าของเราก็คือ กล่องผึ้งนะครับ กล่องผึ้งโพรงใช่ไหมครับบางกล่องผึ้งโพรงตรงนี้นะครับถ้าว่าใครสนใจที่จะเลี้ยงผึ้งโพรงนะครับ
ใช่
ก็สามารถติดต่อเข้าไปที่เพจนะครับ วิสาหกิจชุมชนบ้านไหนหนังได้นะครับ ทัก inbox มาโดยตรงเลยนะครับ รับรองว่ารายได้ทั้งหมดจะเข้าสู่ชุมชนแน่นอนนะครับบางครับอันนี้ค่ายผือทางชุดนะครับ
ทั้งชุดนะครับ750เฉพาะลังนะครับ500
ลัง500นะครับ
ครับแล้วก็
ซัดไอ้นี่เป็นท่านใช่ไหม
เป็นท่านรับพร้อมกับเสาที่กำลังทำอยู่ข้างด้านล่าง
อันนี้เป็นท่านรับนะครับ เป็นเส้า เส้านูกำลังทำ
ที่กำลังทำอยู่ด้านล่าง
โอเค เดี๋ยวผมจะทำอันนี้เพื่อลูกเพศใดได้นั้น อันนี้เป็นลังนี้550
500กครับ
500นะครับ ตัวนี้
จุดมีกับเสา250
ชุดนี้กับเสา 250
อันนี้เป็นไม้ที่ก็อยากไม้ที่ตัวรับลังครับ
โอเคหมายที่รวมทั้งชุดเท่าไรนะครับ
750
750นะครับรวมทั้งชุดเป็น750นะครับ สนใจเข้ามา inbox ได้เลยนะครับ ในเพจนะครับ วิสาหกิจชุมชนบ้านไหนหนังนะครับ ไปเราไปเลยตรงนี้บางแนะนำหน่อย
ไปเลยที่เสาก่อน เสาที่สมาชิกกำลังทำอยู่ตอนนี้
ครับอัน
นี่คือเสา
นี้ ครับ
เป็นเสาสำหรับวางกล่องผึ้ง
วางกองผึ้งที่ว่าเอาไม้ตัวเทียนนะมาวาง
เอาใหม่ตัวที่นั้นแล้วกลับมาไว้ที่สอง
ครับ รวมทั้งหมดก็750 บาทนะครับครับ
นั่นนะครับ ตัวนี้
เดี๋ยวเราไปดู สวนผึ้งกันเลยนะครับสวนฝั่งนี้เป็นสวนผึ้งก่อนนะครับ อยู่ในสวนยางนะครับ เป็นผึ้งโพรงนะรังเมื่อกี้นะครับ แปลงสาธิต การเลี้ยงผึ้งนะครับ เดี๋ยวผมก็จะพูดใต้ไปบ้าง พูดกลางไปบ้าง เพื่อให้ทุกคนนะครับได้เข้าใจนะครับ
ช่วงนี้ อยู่ในช่วงที่ทางกลุ่มกำลังเอา กล่องผึ้งไปดักอยู่ในป่า
ครับช่วงนี้เป็นเดือนตอนนี้เรากำลังถ่ายอยู่เดือน มีนาคมต้นเดือนมีนาคมนะครับ
ต้นกุมภา
กุมภา
ครับ
ครับครับต้นเดือนกุมภาพันธ์นะครับ
กุมภา ปกติมกรากุมภาทางกลุ่มจะเริ่มที่จะเอากล่องไปดักในป่าแล้ว
ครับ ครับ
เพราะในแปลงนี้จะน้อย
โอเค นะครับ
แล้วเมื่อเราดักเสร็จเราก็กลับมาเอาไว้ที่แปลงเหมือนเดิม
ครับ ตรงนี้ก็แต่ละเสาก็มีที่กันมดด้วยนะครับมีที่ใส่น้ำกันมด บางไปดูรังเทวามีได้ไหม
เรื่องที่ว่ามีนะเดี๋ยวผมดูก่อนว่าก้องประธานที่ว่ามีอยู่
ใช่ใช่ ครับ
ตอนนี้ รู้สึกว่าจะหน่อย
โอเค
นะเดี๋ยวต้องไปหาดูให้ก่อน
ครับครับ
เราว่าผึ้งช่วงนี้กำลังจะเอาไปดักกันออก
ครับอ๋อเดี๋ยวเวลาช่วงเขาจับผึ้งอ่ะนะผึ้งก็จะมานะ
มาโก ช่วงจะพึ่งก็ปลายเดือนเมษาตอนเดือนพฤษภา
เวลา อ่า เดี๋ยวผึ้งก็จะย้ายมานะครับ
เดี๋ยวผมจะพยายามหาดูว่าหลังไหนจะมีอยู่บ้าง
ครับครับ
ในแปลงนี้เป็นช่องประธานทั้งหมด
ครับ
ส่วนกองสมาชิกก็ทำแบบเดียวเดี๋ยวกองประธานอยู่อีกฝั่งนึงแต่ละ
อ๋อ
คนแต่ละคนไป
ครับ
เราว่าไหวอย่างเดียวกันไม่ได้มันก็ไม่มีที่ว่า
โอเค
เสียถือ
อ่า อันนี้นะครับสวนผึ้งเป็นสวนผึ้งโพรงนะครับเป็นผึ้งชนิดเดียวนะครับตัวใหญ่ที่นำมาเลี้ยงปกติผึ้งหลวงก็นำมาเลี้ยงแบบนี้ไม่ได้นะครับผึ้งโพรงถ้าอาศัยอยู่ตามธรรมชาติก็จะอยู่ในโพรงไม้อยู่ในโพรงดินนะครับแต่ถ้าเรามาทำแบบนี้นะครับก็เขาก็สามารถมาอยู่ได้นะครับทำเป็นกล่องหีบนะครับ
เดี๋ยวผมดูก่อน ไม่แน่ใจว่าเราจะอยู่บ้างเนาะ
ครับครับ
ดู
เขาก็ทำไว้หลายๆกล่องนะครับดักเอาไว้นะครับเพราะว่าบางทีผึ้ง
กล่องนี้เสียแล้ว
ไม่อยู่กล่องนี้ก็จะไปอยู่อีกกล่องหนึ่งนะครับอะไรประมาณนั้นอันนี้เสียแล้วนะครับนี่อันนี้เสียแล้ว
กล่องนั้นเสียแล้ว เดี๋ยวผมพยายามดูว่ากล่องไหนมีผึ้งอยู่บ้าง
ครับ ครับ
ช่วงนี้ไม่แน่ใจว่าผึ้งจะ มีไหม
ครับ แต่ชันโรงอยู่เกือบทุกกล่องเลยผมเห็น
ชันโรงมันไม่ได้หนีรัง
ชันโรงไม่ได้นี่นะครับ
ชันโรงไม่ได้หนีรังจะอยู่ที่เดิมกัน ยัง
ไม่เป็นไรดูชันโรงก็ได้ครับ
เจอ รังนี้น่าจะมีบ้างนิดหนึ่ง
อ๋อ รังนี้มีนะครับรังนี้มี
อันนี้เป็นกล่องที่เราเคยทดลองทำกันอยู่ช่วงแรกๆมันก็เลยออกมาเป็นแบบนี้ทดลองกันหลายอย่างกว่าจะได้กล่องมา
ครับ อ๋อครับ ครับ นี่ครับ
กล่องที่มันให้ มัน ดูแล้วมันจะ ไม่เปลืองไม้อะไรต่างๆแบบนี้ใช่ไม่เหมาะสมกับรังที่มันทำ
อ๋อครับ ถ้า ในกรณีที่เราทำกล่องใส่คอนได้ไหมบางใส่คอนเวลาจับแล้วผึ้งจะไม่ไปครับสามารถทำได้ไหมกับผึ้งโพรงเนี่ย
อ๋อ ที่นี่ใส่โคนนี้ ทำยากทำไม่ได้เคยทดลองใช้โคนเมื่อก่อนเคยใช้โคนนะ
อ๋อ ครับ ครับ
สรุปแล้วว่าผึ้งที่เข้ามาอยู่ในกล่องจะไม่อยู่เกาะที่โคนหรอก
ครับครับ
แต่เขาจะไปอยู่ตามใจ
ครับ
สถานการณ์ตามมุมตามอะไรต่างๆเวลาเราตัดเราก็ตัดยาก
ครับครับ
เพราะมันจะขีดโคนนั้นอยู่
อ๋อโอเค
แต่ถ้าหากว่าเป็นผึ้งแบบ ผึ้งพันธุ์ต่างประเทศ
ครับครับ
แบบนั้นเราจะใช้โคนได้
ผึ้งพันธุ์ครับผึ้งพันธุ์
ใช่
ของผมก็มีผึ้งอยู่ประมาณ20รังครับ
ใช่
ทดลองใช้คอนเหมือนกันไม่สำเร็จเหมือนกัน
ไม่สำเร็จ
ไม่สำเร็จ
ที่นี้จะไม่สำเร็จเคยทดลองแล้ว
ครับไม่สำเร็จ แต่ก็ชันโรงก็มีอยู่ก็ประมาณ20กล่องนะครับบางของผมเนี่ยแต่ส่วนใหญ่เป็นพันธุ์ขนเงิน
อ๋อคุณเห็นอยู่ด้านบน
ขนเงินครับขนเงินนี่แบบง่ายๆเด็กๆนะครับแต่ของบางเนี่ย มีแบบขั้น advance เลยแต่บางพาไปดูหน่อยมีพวกปากแต่
อ๋อนี่ มีปากแปรอิตามะ
ครับ
โอ้โหมีอะไรหลายอย่าง
ครับ อันนี้ถ้ามีลูกค้านะครับบาง ต้องการซื้อนะครับสามารถติดต่อเข้ามาใน inbox ได้ไหมครับ
ติดต่อเข้ามาได้
ครับ
ส่วนใหญ่เราจะรับมาจาก อย่างเช่น ไปดู ที่ ปากหมูก่อน
เดี๋ยวเรามาดูปากหมูนะครับ
เราจะเอาพวกนี้ก็ได้ อันที่จริงแล้วพวกนี้เราได้มาจาก
ครับ
ต้นไม้ที่ชาวบ้านเขา ก้นสวนยางมากกว่า
โอเค
เสร็จแล้วต้นไม้ข้างๆที่มีองค์เราก็บอกว่าเดี๋ยวเราจะขอซื้อนะ
ครับ
จะเอามาไว้ที่กลุ่ม
โอ้เดี๋ยว
เพราะอย่างน้อยเขาก็เผาแล้วเขาทิ้งไปหมด
ครับเดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆนะครับอันนี้เป็นปากหมูนะครับ
นี่ปากหมู ครับ
เมื่อกี้ที่บินเข้าไปเนี่ยมีน้องเขาเอาตัวเกสรนะครับ
ใช่ครับ
เอาเกสรเข้าไปด้วย ที่ขาหลังเนี่ยพันนี้ผมพยายามหา นานมากหาไม่เจอนะครับ
พันธุ์พวกนี้เราว่าตามต้นไม้ที่ปลูก
แต่ถ้า ใช่ คือถ้าเอามาแล้วเห็นไหม เนี่ยท่อนซุงเนี่ยมันใหญ่นะเอามามันไม่ใช่ง่ายๆนะครับเนี่ย ก็ประมาณ 20-30 กิโลเนี่ย
นี่ของอิตามะ
โอ้ย น่าจะเกินนะ50 กิโลได้ผมว่า
อิตามะเราสังเกตที่ปากมันจะไม่เหมือน
อิตามานะครับ
อันนี้ปากแดง
อิตามาโอเค
ใช่ อันนี้ก็รู้สึกว่าจะเป็นปากหมูปากหมูเหมือนกัน
อิตามา อันนี้ปากหมูอันนี้ถ้าลูกเพจสั่งซื้อนะครับต้นเท่าไหร่ได้ครับ
นี่แล้วแต่ละรังว่าราคาอยู่ที่เท่าไหร่แล้วแต่ละกล่องมากกว่าแต่
อ๋อ เอาประมาณอันนี้
ต้องยอมรับอย่างนึงว่าพวกนี้เราแยกยาก
อ๋อ
เราต้องหามาทั้งกล่องทั้งกล่องใช่ประมาณ
ต้องเอาไปทั้งอันนะ ครับครับ ส่วนใหญ่คนที่เลี้ยงเป็นคนที่ชอบนะครับ
ชอบอยู่ที่
คนที่ชอบ
ประมาณ 3,500 4,000 แล้วแต่ขนาด
ครับ แล้วแต่ราคาแล้วแต่ความพึงพอใจเหมือนตัวนี้
แล้วแต่ ความสมบูรณ์
อันนี้เป็นท่อนซุงแล้วก็เขาก็พยายามเจาะนะครับตัดด้านบนนะครับให้ทะลุไปที่รังแล้วก็เอากระบะเนี่ยไปไว้พอด้านล่างรังเต็มนะครับเขาก็จะเอาน้ำหวานไปไว้ด้านบนนี่นะครับ
ต้นสูง ขึ้นด้านบน
แต่ถ้าเป็นแบบนี้สวยเห็นไหมครับนะบางคนเขาเลี้ยงไม่ได้เอาน้ำหวานนะครับเขาก็จะเลี้ยงไปเพื่อเป็นความสิริมงคลคนโบราณเชื่อแบบนั้นว่า
เอาไปผสมเกสรผลไม้ต่างๆ
ครับ ใช่ นี่ครับ อันนี้ บางคนก็เอาไปชันนะครับเอาไปทำเครื่องสำอางได้ เอาไปทำสบู่นะครับแต่ถ้าได้ปริมาณเยอะๆส่งโรงงานได้เช่นกันนะครับ อันนี้พันปากแต่อันนี้ทำสวยนะครับ
นี่ปากแต่เราจะสังเกตที่ปาก ของปากแต่อันนี้
โอ้
รู้สึกว่าจะไม่ขึ้นนะรังนี้ยังไม่ขึ้นเลย
ยังไม่ขึ้นยังไม่เต็ม
เห็นไหมยังไม่ขึ้นเลย
ยังไม่ขึ้นนะครับ
ยังไม่ขึ้นเลยรังนี้
ยังไม่ขึ้น
อย่างกล่องนี้น่าจะขึ้นแล้ว
อันนี้คือ
อันนี้ อันนี้ ของปากแตเหมือนกัน
ปากแดนะครับปากแด
นี่กล่องนี้ขึ้นแล้วแต่ว่าอาจจะดูเข้าไปด้านในได้ยากนิดนึงเดี๋ยว
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ขอนิดนึงขึ้นได้ยัง
อ่า
อ่ะนั่นนะขึ้นชั้นแล้ว
อ่าโอเคเห็นแล้วโอเคเห็นแล้วครับ
ใช่แล้ว
โอเคเห็นแล้ว ร่มรื่นนะครับ
ที่นู้นไอ้พวกรุ่งอรุณพวกนี้รุ่งอรุณแล้ว
อ่า
นี่ปีกขาวหน้าดำก็มี
โอ้
นี่เอามาจากชาวบ้าน
พัน โอ้
วาง
พันนี้
<laughs> เอาไว้เข้าไปอยู่ด้านในมีเยอะนะ
โอ้ บางทั้งหมดมีกี่สายพันธุ์ครับที่เลี้ยงเนี่ย
ที่เลี้ยงอยู่ประมาณ10ทั้งหมด10กว่าสายพันธุ์
โอ้สิบกว่าสายพันธุ์เยอะเลยนะครับ
แต่เราก็เลี้ยงอยู่ประมาณสัก
อ่า
ไม่ถึง10ประมาณสัก10สายพันธุ์นะ
ของผมเนี่ยผมเลี้ยงบางสายพันธุ์ผมยังไม่เคยเจอเลยครับเพราะว่า
บางสายพันธุ์เราก็เอามาเลี้ยงไม่ได้
หายาก เพราะว่าบางสายพันธุ์หายากอย่างเช่นอะไรนะบางเนี่ยไอ้ใหญ่ๆนั่น ที่ทางเข้าใหญ่ๆนั่น
อันนั้นเป็นปากหมู
ปากนี่ปากหมูเนี่ย นี่ปากหมูเนี่ยครับปากหมูนี่หายากนะในป่าใช่ไหม อ่า
เรียกไปจากชาวบ้านเป็นปากหมู
อ่า อ่าอันนี้สายพันธุ์ปากหมูนะครับ ผมได้ยินคนเฒ่าคนแก่
เราจัดเกตที่ทางเข้าของ
ครับ คนเฒ่าคนแก่บอกว่าเอาเนี่ยปากหมูเนี่ยทางเข้าเนี่ยไปทำเครื่องรางของขลังนะครับแต่มันไม่ดีนะครับไม่แนะนำแต่บางคนก็เอาไปไว้ที่บ้านเพื่อความสิริมงคลอย่างเช่นทำการค้านะครับเพื่อ จะกลับมาที่รังอะไรประมาณนั้นนะครับ ติดรังเนี่ย นี่นะครับ สำหรับคนที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสามารถเข้ามาในเพจนะครับ วิสาหกิจชุมชนนะครับ
เลี้ยงผึ้งบ้านไหนนะ
เลี้ยงผึ้งบ้านไหนหนังนะครับเข้ามาใน inbox สอบถามโดยตรงเลยมีน้ำหวานชันโรงแล้วก็น้ำผึ้งนะครับ โดยที่จับกันใหม่ๆนะครับเก็บน้ำหวานกันใหม่ๆไม่เก็บไว้ข้ามปีนะครับแน่นอน inbox มาเลยนะครับ รายได้ทั้งหมดจะเข้าสู่ชุมชนนะครับขอบคุณมากนะครับที่ติดตาม